ค่ะเด็กๆทุกคนคิดถึงกันบ้างไหมคะอ่าหยุดไปสองวัน วันนี้เรามาเจอกันในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ฉันรักประเทศไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องความหมายของธงชาติไทยและสีของธงชาติไทยกันนะคะ เด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องธงชาติไทย ความหมายและสีของธงชาติไทย เราก็ไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวในจังหวะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวร่างกาย ดูซิไปเคลื่อนไหวร่างกายยังไงกันคะ ไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงรักเมืองไทยกันนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวพร้อมกันแล้วไปกันเลยค่ะ
ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ กี่ผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะ สำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ กี่ผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะ สำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ กี่ผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะสำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย ฉันรักประเทศไทย งามวิไลในวัฒนธรรม บ้านทรงไทย ล้วนงามคำ กี่ผ้าไทย ทำวิจิตรบรรจง ภาษาไทยช่างไพเราะสำเนียงสนอพายไหลลง อาหารไทยยิ่งต้องเสริมส่ง จักลืมไม่ลง หากได้ชิมเอ่ย
เอาเด็กๆ เราก็ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันเสร็จไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมเสริมประสบการณ์กันต่อนะคะ เด็กๆ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในวันนี้ เราจะมาเรียนรู้สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่องธงชาติไทย เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าธงชาติไทยมีความหมายว่าอย่างไร และสีของธงชาติไทยมีสีอะไรกันบ้างคะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพประกอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ธงชาติไทยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ โดยมาจากคำว่าไตร ซึ่งแปลว่าสาม และคำว่ารงค์ ซึ่งแปลว่าสี รวมกันจึงเรียกเป็นธงไตรรงค์ ลักษณะมีดังนี้ ธงชาติไทยหรือธงไตรรงค์จะมีสามสี ได้แก่ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน และแบ่งออกเป็นห้าแถบในแนวนอน โดยเรียงเป็น แดง ขาว น้ำเงิน ขาว และแดงค่ะ
นักเรียนเคยได้ยินช่วงก่อนร้องเพลงชาติไหมคะ ที่จะมีรุ่นพี่กล่าวว่า ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
หนูเคยได้ยินค่ะ
ผมก็เคยได้ยินในทีวีครับ
แล้วพลอยกับเบิ้มรู้หรือเปล่าว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไร
ไม่รู้ค่ะ
ที่รุ่นพี่หรือนักพากย์กล่าวประโยคนี้ก่อนร้องเพลงชาติ ก็เพื่อให้นักเรียนทุกคน เกิดความภาคภูมิใจ ว่าประเทศไทยไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นใคร และระลึกถึงบรรพบุรุษที่ทำศึกสงครามปกป้องประเทศไทยเอาไว้ค่ะ
นักเรียนควรภาคภูมิใจในความเป็นไทยนะคะ เพราะประเทศไทยเรานั้นมีประวัติที่ยาวนาน มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ มีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ อีกจุดเด่นที่คนไทยควรรักษาไว้คือ รอยยิ้ม ความมีน้ำใจค่ะ สิ่งเหล่านี้ทำให้คนไทยอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ซึ่งทั้งหมดที่ครูกล่าวมานี้ล้วนเป็นสัญลักษณ์ของคนไทยที่ควรรักษาไว้ค่ะ นักเรียนคะ เรียนเรื่องสีของธงชาติไปแล้วว่ามีความหมายอย่างไร อย่าลืมช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นไทยกันไว้นะคะ ส่วนในครั้งต่อไป
อ้าวเด็กๆ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องธงชาติไทยกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ รู้ไหมคะว่าธงชาติไทยมีกี่สี ธงชาติไทยมีสามสีนะคะ ก็คือสีอะไรบ้างคะเด็กๆ สีแดง สีขาว แล้วก็สีน้ำเงิน เอาเด็กๆ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันจบไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ